พี่น้องจ้า ยายเอ๋พาพี่น้องออกมาเก็บเอาอันใบบักกูดอยู่สวนจ้า ไปเฮ็ดกับข้าวเที่ยง เอาจักใบสองใบก็พอละจ้าพี่น้อง เบิ่งอันหน่วยบักกูด ผักอีตู่ก็เป็นดอก ยายเอ๋สิเก็บเอาแต่อันใบ อันง่าใดที่มันเป็นดอกเด้อพี่น้อง เด็ดออกให้มันแผ่ ให้มันแตก ดอกมันก็ใส่กับข้าว ใส่แนวอยู่แนวกินได้คือกันจ้ะ ใส่ได้คือเก่านั่นล่ะ ย่างมาเบิ่งต้นนี้นำก่อนพี่น้อง เบิ่งอัน มันเป็นดอกแก่เบิดแล้วจ้ะ ยายเอ๋บ่ได้อันเฮ็ดกับข้าว บ่ได้เฮ็ดกับข้าวแบบลาวๆ ก็เลยบ่ได้มาเก็บเอาผักอีตู่ เป็นดอกเบิดแล้ว ห่าวเอาคือเก่าล่ะจ้ะ นี่จ้ะ ได้แล้ว ได้ผักแล้วก็เข้าบ้านจ้า บัดนี้ยายเอ๋สิไปเฮ็ดอ่อมอัน อ่อมไก่ใส่อันบักฟักทองจ้า จ้าพี่น้อง ยายเอ๋กะเตรียมเครื่องสำหรับอ่อมไก่อันกินข้าวเที่ยงมื้อนี้เรียบร้อยแล้วจ้า ยายเอ๋ใส่ผักกะแยงกับอันผักชีลาวนำจ้า ผักกะแยงยายเอ๋ซื้อมาไว้แต่ใส่แกงหน่อไม้ล่ะพี่น้อง แต่ว่าอันแกงหน่อไม้รอบก่อนนั่นยายเอ๋แกงไปเบิดแล้วเนาะ ยายเอ๋ซื้อมาอันกระป๋องหนึ่งนั่น ยายเอ๋แกงไปเบิดแล้ว บัดนี้ยายเอ๋พาได้ไปร้านเอเชียอีกจ้ะ ยายเอ๋ก็เลยสิเอามาแกงใส่อัน เอามาใส่อ่อมไก่ก่อนจ้ะ ยายเอ๋ย้านมันเปื่อย ย้านได้เอาถิ่มจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นอันผักอีตู่จ้ะ อันนี้ก็เป็นอันใบบักกูด ทางนี้ก็สิเป็นพริก เป็นต้นตะไคร้จ้ะ เป็นอันตะไคร้ยายเอ๋หั่นไว้ ยายเอ๋เอาไก่ลงมาคั่วใส่กันกับอันตะไคร้แล้วก็กระเทียมจ้ะพี่น้อง ให้มันหอมๆ ก่อนจ้ะ ยายเอ๋อันบ่ได้ใส่น้ำก่อนนะจ้ะ ยายเอ๋เอานี่ล่ะ น้ำจากไก่นี่ล่ะจ้ะ น้ำจากไก่ คั่วให้มันแห้งๆ ก่อนจ้ะ มันจั่งสิดับคาวนะจ้ะพี่น้อง คั่วหอมๆ ไก่เปลี่ยนสีแล้วจ้า ยายเอ๋ใส่ฟักทองลงไป ยายเอ๋ก็สิเอาฟักทองลงมาคั่วจ้า คั่วให้ฟักทองมันยุบก่อนจ้าพี่น้อง เอาบักพริกกับอันตะไคร้ลงมาคั่วตื่มใส่กันอีกก่อนจ้า ยายเอ๋เติมน้ำก่อนจ้า เติมน้ำแล้วก็ปิดฝาถิ่มไว้ให้อันหม้อเดือดก่อนจ้า ให้อันฟักทองเฮายุบ แล้วก็เปื่อยจักหน่อยก่อน เดี๋ยวจั่งค่อยมาปรุงจ้าพี่น้อง หม้อเดือดแล้วจ้า ยายเอ๋ใส่อันหอมขาวก่อนจ้า ยายเอ๋ลืมใส่ลงไปว่างหั้น ยายเอ๋สิขอปรุงก่อนพี่น้อง ยายเอ๋ใส่เกลือช้อนหนึ่งก่อน น้ำตาลนิดนึงจ้า บ่ใส่หลาย ใส่น้ำปลาร้าช้อนหนึ่งจ้า บ่แม่นช้อนนะพี่น้อง ทัพพีหนึ่งจ้า ยายเอ๋เว้าผิด ฟักทองยายเอ๋เปื่อยคักโพดจ้าพี่น้อง ยายเอ๋กะเวลาผิด ยายเอ๋คาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่ กลับมาฟักทองเปื่อยแล้วจ้าเบิ่ง แต่ว่ากะมักกินเปื่อยๆ กะสิพอดีล่ะจ้า ยายเอ๋ซิมเบิ่งแล้วจ้า ว่างหั้น รสชาติอันมันนั่นบ่ทันได้พอเกลือปานใด ยายเอ๋ใส่เกลือลงไปอีกหน่อยหนึ่งจ้า หลังจากที่รสชาติโอเคแล้ว ยายเอ๋สิใส่ขั้นตอนสุดท้ายจ้า ใส่ผักต่างๆ ใส่ผักต่างๆ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นแล้วจ้า อ่อมไก่ใส่ฟักทองยายเอ๋ ใส่ผักว่าแม่นสวนหนึ่งจ้าพี่น้องเบิ่ง ฟักทองยายเอ๋ก็เปื่อยคักเลยจ้าบัดนี้ ยายเอ๋ปิดฝาถิ่มไว้แล้วไปเฮ็ดเวียกแนวอื่นนำ โงเงกลับมาหยังอันฟักทองจนว่าเปื่อยจ้า ยายเอ๋ใส่ผักอย่างอื่นลงไปแล้ว อ่อมไก่ใส่ฟักทองยายเอ๋ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย สุกแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟ กับข้าวเที่ยงยายเอ๋กะพร้อมเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายเอ๋กินข้าวเที่ยงกับซุปบักแปบจ้า อันนี้ก็สิเป็นอ่อมไก่ใส่ฟักทองจ้าพี่น้อง ผักสดยายเอ๋ก็มีแค่แตงกวากับหอมขาวจ้า มื้อนี้ยายเอ๋กินอันอ่อมไก่กับข้าวสวยจ้าพี่น้อง ข้าวเหนียวยายเอ๋เบิด บ่ทันได้ไปซื้ออยู่ร้านเอเชียอยู่จ้า อันนี้ของพ่อใหญ่จ้า พ่อใหญ่ลาวบ่ค่อยกินข้าวหลาย ลาวสิกินกับหลายกว่าจ้า มาจ้าพี่น้อง มากินข้าวเที่ยงกับยายเอ๋จ้า จ้ะพี่น้อง คลิปนี้ยายเอ๋กะสิขอตัวกินข้าวก่อนเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้าที่ติดตามเบิ่งคลิปของยายเอ๋เนาะจ้ะเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า